สวัสดีครับวันนี้เพื่อนๆนะครับก็อยู่กับช่อง BTC ป๊ะป๋าพาลุยอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมอยู่หน้าเว็บไซต์ rekt.net นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาขุดเหรียญกันนะครับซึ่งเป็นเว็บขุดออฟไลน์นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้ามาขุดเหรียญได้นะครับ ขั้นตอนการสมัครนะครับก็ไม่ยุ่งยากนะครับก็ใช้วิธีการนำอีเมลนะครับ ที่มีอยู่แล้วก็สร้าง password นะครับแล้วก็ เข้า สู่การสมัครนะครับพอสมัครเสร็จแล้วนะครับเราก็มา login นะครับเข้าหน้าตานี้เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการขุดเหรียญนี้กันเลยนะครับพอเข้ามาหน้าตานี้แล้วเพื่อนๆก็เลื่อนลงมานะครับมากดตรงคำว่าขุดนะครับกดขุดแล้วนะครับเพื่อนๆก็เลื่อนลงมานะครับเราก็จะเริ่มทำการขุดเหรียญกันเลยนะฮะ โอเคนะครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเรา ตอนนี้นะครับผมจะทำการขุดเหรียญนะฮะ ของ Binance นะครับ BNB นะฮะเราก็เลื่อนมาให้สุดหลอดเลยนะครับจะขุดเหรียญอะไรนะครับเพื่อนๆก็เลื่อนลงมาเลยนะฮะเลื่อนลงมาเลยเลื่อนขึ้นนะฮะเลื่อนขึ้นไม่ใช่เลื่อนลงฮะหนึ่งเหรียญเท่านั้นนะครับเพื่อนๆก็ เลือกขุดได้เลยนะฮะเมื่อสักครู่นี้มือผมอาจจะไปโดน ตอนนะฮะ <laughs> จริงๆแล้วผมต้องการขุด BNB เท่านั้นนะครับจากนั้นเพื่อนๆก็กดบันทึกได้เลยนะฮะ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับสำหรับการขุดเหรียญนี้นะฮะ ขุดได้แล้วนะครับสามารถถอนไปที่กระเป๋านะครับของBinance ก็ได้นะครับหรือจะเป็น Trust Wallet ก็ได้นะครับเพียงแค่นำเลขกระเป๋ามาวางแล้วก็ขุดได้เลยนะครับเราก็ต้องรีบขุดก่อนนะครับก่อนที่รางวัลเหรียญจะหมดหรือเว็บจะปิดนะฮะเราก็ต้องรีบขุดกันก่อนนะครับบางทีก็มีนะฮะเว็บปิดนะฮะกำลังขุดไปเว็บปิดนะครับผมสันนิษฐานว่ารางวัลน่าจะหมดนะฮะก็เลยนำมาบอกเพื่อนๆกันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะขุดนะครับสำหรับเหรียญ ที่มีอยู่ในเว็บนี้นะครับก็สามารถเข้าไปสมัครนะครับได้เลยนะฮะหรือนะครับกดที่ลิงก์นะครับที่ผมติดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อทำการสมัครนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะบอกเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวขั้นตอนการถอนนะฮะหากเหรียญผมครบกำหนดการถอนแล้วผมก็จะนำคลิปวิดีโอนะฮะจะทำคลิปวิดีโอมาบอกเพื่อนๆอีกทีนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับในการขุดนะครับ BNB นะครับใน เว็บไซต์นี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ